ทุกท่านคะเคยพาลูกไป ร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะแล้วเคยไหมที่เราแบบว่าคิดว่าเฮ้ยเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษยังไงดีอะถ้าสมมติว่า เราพาลูกเราไปร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะครูองุ่นนะคะ คุณครูเพ็ญนภาฤทธิ์วงศ์สุวรรณวงศ์นะคะชื่อยาวนะคะแต่ก็อยากจะบอกให้รู้นะคะเราจะได้จำกันได้เนาะหรือเรียกชื่อเล่นๆก็ครูองุ่นก็ได้นะคะวันนี้สำหรับเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกับครูองุ่นนะคะครูองุ่นก็อยากจะมาให้คำศัพท์นะคะคิดว่าเป็นคำศัพท์ที่เราน่าจะได้ใช้กันจริงๆเลยนะคะในการที่แบบเราไปร้านอาหารกับลูกหรือเราไปกินข้าวแล้วเผอิญ เราต้องไปเลี้ยงแบบชาวต่างชาติแบบเพื่อนมาจากต่างประเทศเอออะไรอย่างเงี้ยแบบเราต้องไปเลี้ยงเพื่อนเราจะพูดภาษาอังกฤษอะไรดีนิดๆหน่อยๆนะคะครูองุ่นว่าวันนี้คือศัพท์ตรงเนี้ยที่ครูองุ่นให้มาเนี่ยนะคะ มันเป็นศัพท์พื้นฐานนะคะอยากให้ทุกคนได้จำตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแตกย่อยขยายอีกถ้าสมมติว่าเราอยากพูดให้มากกว่านี้โอเคไหมคะวันนี้นะคะครูองุ่นก็จะมาสรุปให้คำศัพท์ที่ครูองุ่นบอกว่าสำคัญที่เราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารนี่แหละนะคะหรือการกินอาหารอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ คำแรกนะคะก็คือคำนี้นะคะคำนี้แปลว่า ร้านอาหารอ่าร้านอาหารนะแล้วถ้าคนที่อ่านภาษาอังกฤษออกจะมองก็จะรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาอยู่ว่าคำนี้นะคะคนไทยเราอ่ะจะชอบพูดผิด นะคะชอบพูดผิดเราจะพูดเป็นอ่ะครูองุ่นถามอย่างนี้ก่อนเราพูดสองพยางค์หรือว่าเป็นสามพยางค์นะคะ เราพูดเป็นสองพยางค์หรือว่าสามพยางค์ ถ้าคำตอบของเราคือเราพูดเนี่ยพูดศัพท์คำนี้สามพยางค์อันนั้นอะคือไม่ใช่ โอเคไหมคะเราต้องพูดแบบให้มันควบไปด้วยกันให้มันเหลือแค่ประมาณแค่สองพยางค์แทนสองพยางค์มานี้นะคะคำนี้อ่านว่า restaurant restaurant นะ res ออกเสียงซอโซ่ ตัวตัวด้วยความที่ตัว s เนี่ยค่ะตัว s เนี่ยมันจะแทนแทนตัวซอโซ่แล้วกันนะครูหมุนให้นะก็จะเป็น less less เวลาเราออกแล้วก็ยาวสักหน่อยละยาวหน่อย less less แล้วคำนี้ทั้งหมดเนี่ยรวมควบมันไปด้วยกันนะคะให้มันเป็นคำเดียวพอก็เลยเป็น strong มันต้องมีรอเรือควบแบบ strong แบบนี้ less strong less strong อ่านะคะยากไหม less strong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  โอเคไหมคะพูดกับตัวเองซ้ำบ่อยๆบ่อยๆแบบนี้เลยนะนะคะ less strong อ่า คุณคำนี้แล้วใช่ไหมคะคำที่พวกเรามักพูดผิดคือเราจะบอกว่า restaurant อันเนี้ยไม่ใช่ โอเคนะ ครูองุ่นพูดแค่คำเดียวครั้งเดียวนะคะสำหรับคำที่ผิดเดี๋ยวเราจะไปสับสน อันนั้นน่ะตัดออกไปเลยจากระบบความความจำของเราณวันนี้ที่ฟังครูองุ่นโอเคไหมคะ ต่อไปในหัวของเราคำว่าร้านอาหารจะมีแค่คำว่า restaurant restaurant โอเคไหมคะนะคะ ถัดมานะคะคำที่สองที่ครูองุ่นอยากจะให้เราเปลี่ยน อยากให้ทุกคนเปลี่ยนนะคะ คืออเราบอกว่าเวลาเราไปร้านอาหารเขาจะพนักงานเขาจะหยิบเมนูมาให้เราใช่ไหมคะ นี่แหละไอ้คำว่าเมนูนี่แหละคำเนี้ยถ้าจะพูดเป็นภาษาไทยมันได้ แต่พูดเป็นภาษาอังกฤษมันจะผิด โอเคไหมคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้ออกเสียงแบบนั้น แต่ภาษาไทยเราจะบอกอ๋อเอาเมนูมาให้หน่อยโน่นนี่ อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ มันถูกต้องแล้วตามภาษาไทยเรานะคะ แต่ทีเนี้ยแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะไม่ออกเสียงแบบนั้น โอเคนะจำนะ มันไม่ได้ออกเสียงแบบไทยๆที่เราออกเสียง มันจะออกเสียงใหม่เป็น menu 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 นะคะครูองุ่นเขียนให้เป็นยอยักษ์สระอูแล้วกันนะ ให้มันเหมือน u u u menu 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 มันเหมือนบางทีมันเหมือนเหมือนจูด้วยผสมกับ u ครูองุ่นคิดว่าอย่างนั้นนะคะ จริงๆบางทีครูองุ่นฟังให้ทุกคนแล้วครูองุ่นก็พยายามจะคิดนะว่ามันจะเป็นตัวอะไร มันจะแทนด้วยพยัญชนะภาษาไทยอะไร จะเป็นจอจานหรือเป็นยอยักษ์ดี ครูองุ่นก็คิดอย่างเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้ครูองุ่นก็เลยคิดว่าเอายอยักษ์แล้วกัน ครูองุ่นมันมันใกล้สุดละนะคะ อย่างถ้าเป็นอันนี้เขาบอก look at look at แปลว่ามองดูนั่นสิ อย่างถ้าครูองุ่นเห็นปากกาตัวนี้นะ แล้วครูองุ่นจะบอกว่าดูปากกาสิ ครูองุ่นก็จะ look at look at a marker look at a marker look at a pen อะไรเงี้ย คือ look at นะคะ มันมันจะรวมคำตัว k ตัวเนี้ยกับ at ตัวเนี้ยไปด้วยกัน มันเลยเป็น cat นะคะ look at อันนี้อ่านะคะ เป็น look at look at the menu look at the menu นะคะ look at the menu นะคะ menu menu นั่นแหละค่ะ menu ก็ menu โอเคไหมคะนะ look at the menu แบบนี้นะคะ ทีนี้ดูอันเนี้ยความความหมายของประโยคที่หนึ่งที่ครูองุ่นให้มาก็คือดูดูเมนูสิดูเมนูสิ เวลาเราไปโรงอาหารเออไปร้านอาหารเราก็จะมีใช่ไหมคะแบบเออดูเมนูสิอะไรเงี้ยอยากจะกินอะไร what do you want to have for breakfast อ่า look at the menu อย่างเงี้ยคุณอยากกินอะไรหรอสำหรับอาหารเช้ามื้อนี้อ่ะดูซิดูอ่าเมนูซิอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมคะนะคะก็คือ look at look at look at the menu นะคะ โอเค ประโยคที่สองนะคะ ครูองุ่นให้มาคือแบบเวลาเรากินอะไรแล้วมันอร่อยใช่ไหมคะ มันอร่อย ถ้าถ้าเป็นภาษาเด็กเราจะบอกว่า yummy ใช่ไหมคะ yummy ก็คือภาษาเด็กคืออร่อย ได้อยู่นะคะ คำนั้นยังใช้ได้นะ แต่ทีนี้ถ้าเราจะเอาให้มัน advance ขึ้นมาอีกหน่อยแบบหืมเราเป็นคนมีความมีคลังศัพท์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เปลี่ยน คือด้วยความที่แบบฝรั่งก็จะเขาจะไม่พูดคำเดิมๆอะค่ะ บางทีเขาจะพูดสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ยิ่งถ้าเราได้ศัพท์เยอะมันก็จะดีกับเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นครูก็เลยให้คำนี้มันออกจะดูเป็นอีกเลเวลหนึ่งนะคะ ก็คือ delicious นะคะคำนี้นะ delicious delicious นะคะ ยังบันทึกอยู่ใช่ไหม <laughs> เหมือนจะแบตเตอรี่หมดนะคะ delicious is delicious ก็คือมันอร่อยจังเลยนะคะ it delicious ก็คือมันอร่อยเลย ประโยคที่สามนะคะ ถ้าบางทีอ่าเราอยากจะบอกว่าอันเนี้ยมันรสชาติแบบอันนี้เลย อย่างเช่นแบบครูอย่างเช่นสมมุติว่าครูกำลังกินอะไรสักอย่างหนึ่งครูก็เคี้ยวๆแล้วครูก็จะบอกอืมอันเนี้ยมันรสชาติเหมือนเหมือนส้มเลยอ่ะ อันนี้รสชาติเหมือนส้มเลย ไอ้คำว่าอันเนี้ยอันเนี้ยก็คือคำว่า this one this one ก็คืออันนี้ อันนี้ this one รสชาติอันเนี้ยรสชาติคำว่ารสชาติคือคำว่า taste รสชาติคือ taste มันรสชาติเหมือนเหมือนก็คือคำว่า like like รสชาติเหมือนถ้าครูบอกเหมือนส้มใช่ไหมส้มก็คือ orange orange ก็คือ this one tastes like orange นะคะ this one tastes like orange ถ้าเราบอกว่าอันเนี้ยมันรสชาติเหมือนแอปเปิลเลยแอปเปิลก็คือ apple ใช่ไหมคะ แล้วก็ this one tastes like apple แบบเนี้ยโอเคไหมคะครูเลยใส่จุดให้ สาม จุดก็คือมันรสชาติเหมือนอะไรก็ใส่ไปเลย this one uh, tastes like uh, banana this one tastes like apple this one tastes like orange this one tastes like uh, yummy food <laughs> หรืออะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่เราก็คืออันเนี้ยรสชาติเหมือนแปลตรงตัวมาก อันเนี้ยรสชาติเหมือนเหมือนอะไรล่ะใส่เข้าไปเลยนะคะ หรือเราจะไม่อยากพูดยาวขนาดนี้ให้เวิร์นเวอร์ก็ได้ เราจะพูดให้สั้นว่าอันเนี้ยรสส้ม เรากำลังกินกินอยู่แล้วเขาถามบอกว่า uh, how was it how was it ก็คือมันเป็นยังไงบ้าง แล้วเราจะจะบอกว่าอันเนี้ยรสส้ม เราก็อาจจะบอกว่า orange flavor orange flavor นะคะคำว่า flavor คำนี้แปลว่ารสชาตินะคะครูเหมือนใส่ตัวตัว F เนี่ยแทน for fun ถ้าเป็นภาษาไทยตัว L เนี่ยแทนด้วยตัวลอลิงนะคะ แบบนี้เลยจำแบบนี้เลยนะ มันมันคือมันล็อกแบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นตัว for fun ลอลิงมันมาด้วยกันมันจะเป็น fla fla มันจะไม่ใช่ fe favor มันจะไม่ใช่เลย มันไม่ใช่ for fun ตัวเดียว มันมีลอลิงด้วย มันจะเป็น flavor Flavor อันนี้ก็เสียงออกเสียง v v v เหมือน ver over ไปแบบนี้ค่ะ flavor เห็นไหมคะ uh, orange flavor orange flavor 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 apple flavor ก็คือรสชาติรสรสแอปเปิลนะรสสตรอเบอรี่ก็ uh, straw strawberry strawberry นะคะไม่ใช่ strawberry ไม่ใช่นะคะ strawberry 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 flavor อะไรแบบนี้เอาเป็นเนี่ยครูอยากให้ได้ศัพท์คำนี้ flavor ออกเสียงแบบ fla fla นะคะแบบนี้นะผ่านนะคะอ่าแล้วทีเนี้ยพอเรากินกินมันอร่อยใช่ไหมคะเราก็จะบอกอืมมันยอดเยี่ยมไปเลยปกติเราก็จะ very good very good oh very good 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 great ก็คือดีเยี่ยมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้ครูองุ่นมีคำใหม่มาให้คือคำว่าโอ้สมมติว่าครูองุ่นกินอยู่นะมันอร่อยมากเลยอือหือมันอร่อยมากเลยแล้วครูองุ่นบอกหืมนี่มันมหัศจรรย์มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมหัศจรรย์นั่นคือ it's magic รู้จัก magic ไหมคะ magic ก็คือแบบเหมือนมีเวทมนต์นะคะมันมันมี magic มันมีเวทมนต์วิเศษแบบนั้นนะคะคือเนี้ย magic magic เนี้ยค่ะก็คือ it's magic it's magic นะคะ it's magic กำลังกินอยู่อืม it's magic it's magic แบบนี้ได้เลยนะคะนอกจากคำว่า great ที่แปลว่าเยี่ยมยอดหรือ very good ที่เรารู้จักกันอยู่นะคะโอเคยังบันทึกอยู่นะ <laughs> คำที่สี่นะคะประโยคที่สี่นะที่ครูองุ่นให้มาก็คืออย่างเช่นถ้าเราบอกเรานั่งอยู่กับลูกแล้วเราจะบอกหนูลองลองกินหน่อยสิลูกครูองุ่นอยากให้ประโยคคำว่าลองกินหน่อยสิลูกคำว่าลองนี่คือใช้คำว่า try นะคะ try try ปกติจะแปลว่าพยายามใช่ไหมเราจะคุ้น T R Y แปลว่าพยายาม try แปลว่าพยายามรู้ไหมถ้า try บวกด้วย object ก็คือบวกด้วยอะไรสักอย่างเลยจะแปลว่าลอง try try your shirt เอ่อ try the shirt ก็คือลองสวมเสื้อตัวนี้หน่อยสิลูกอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ try try อะไร try เนี่ย something เนี่ย try one of these ครูเหมือนให้สมมติว่าตรงนี้แทนด้วย sweet sweet ที่แปลว่าลูกอมนะคะนะคะสมมติว่าครูจะบอกว่าลองลูกอมอันนี้หน่อยสิลูกสมมุตินะคะลูกอมอย่าไปกินนะคะเด็กๆมันไม่ค่อยดีแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวมันทำให้ฟันผุลูกเราจะติดหวานด้วยนะคะครูเหมือนแค่เอามาใส่ให้มันง่ายเฉยๆนะคะก็คือสมมติว่ามันมีลูกอมกองอยู่สัก สามสี่ เม็ดแล้วเราจะบอกว่าลองชิมนี่สักเม็ดหน่อยสิลูกคำว่าสักเม็ดก็คือ one of these sweet ก็คือหนึ่งในบรรดาลูกอมทั้งหมด สามสี่ เม็ดที่วางอยู่ตรงโต๊ะเนี่ยหนูชิมไปสักเม็ดหน่อยสิลูกก็คือ one of these ถ้าแปลเป็นไทยก็คือหนึ่งในบรรดาของลูกอมทั้งหมดที่วางอยู่ตรงนี้ this นี่ก็คือลูกอมทั้งหมด สามสี่ อันที่วางอยู่ตรงนั้นเห็นภาพใช่ไหมคะ ก็คือลองเราเราหยิบขึ้นมาให้ลูกหนึ่งหนึ่งชิ้นลูกอมหนึ่งชิ้นแล้วบอกว่าลองดูหน่อยไหมลูกลองสักหน่อยไหมลูกอมสักชิ้นไหมก็คือ try one of these sweet can you try one of this sweet แบบนี้ก็ได้หรือ try one of this sweet ก็คือประโยคนี้ try one of this sweet เงี้ยนะคะ แบบนี้ไปเลย แต่ถ้ามันเป็นคำว่าพยายาม try ที่เป็นพยายามมันจะเป็น try to try to do something ก็คือพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง try to มันจะเป็นว่าแปลว่าพยายาม เขียนให้เลยดีกว่านะคะ แบบนี้นะ มองเห็นไหมคะ try to อ่ะ เดี๋ยวครูลบให้นะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ try to นะ แล้วก็บวกอะไรเลย บวก verb บอกว่าไม่ไม่เกี่ยวกับข้อ สาม นะคะ อย่าไปอย่าไปใส่กันนะ try to บวก verb try to do สมมติครูใส่ do นะ try to do something try to do something ก็คือพยายามทำอะไรสักอย่างหน่อยสิ แบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเค ส่วนมาประโยคสุดท้ายนะคะ ก่อนอที่เราจะจบในคลิปนี้นะคะ ที่ครูองุ่นมาฝากก็คือบางทีเวลาเราเราหยิบของอะไรแบบเวลาเราไปกินอาหารกับลูกเราก็อยากจะสอนศัพท์ลูก อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรให้ลูกตอบให้ลูกถามใช่ไหมคะ ประโยคที่เราจะใช้ก็คือ what อันนี้อ่านว่าถ้าถ้าเขียนมันจะเป็น what is it ใช่ไหมคะ what is it แต่ทีเนี้ยครูองุ่นจะพาพวกเราควบคำนะคะ วันนี้ใครดูคลิปครูองุ่นควบนะคะ ควบคำเป็น what is this what is it ก็คือตัวตัว what มันลงท้ายด้วย t ส่วน is เนี่ยมันเป็น i ขึ้นต้นด้วย i ใช่ไหมคะ ก็เอามันมารวม mix ใส่กันเป็น t i s ก็เป็น tis แล้วก็พอคำหลังเนี่ยปกติมันเป็น i กับ t เฉยๆ แต่ทีเนี้ยเวลาเขาออกเสียงควบกันเขาก็จะเอา s ตัวข้างหลังของคำว่า is เนี่ยไปผสม mix กับคำว่า it มันเลยเป็น sit นะคะ มันเลยเป็น what is this นะคะ what is this what is this what is this What is this โอเคไหมคะ What is this นะคะ ทีนี้เวลาเราตอบ เวลาลูกจะต้องตอบเรา เราต้อง ถ้าลูกไม่ตอบเราต้องตอบให้ลูกก่อนนะคะ เพื่อที่ให้ลูกแบบจะได้รู้ว่าลูกต้องตอบแบบนี้ ถ้าครูองุ่นถาม what is it เวลาตอบต้องบอก is is มันคือ มันคือ อ่า ตัวเนี้ยมันจะย่อมาจาก is แต่ครูองุ่นครูองุ่นย่อก็เลยเป็น is ออกเสียงแทน is an apple in is an apple is an apple แบบนี้ แต่ทีนี้ถ้าเราจะเอาเสียงเต็มคือ is is an apple is is an apple แบบนี้นะคะ แต่นี้เราก็ is an apple โอเคไหมคะนะคะ อ่าเวลาออกเสียง apple นี่จะ apple ก็ได้นะคะ หรือจะ apple ก็ได้ มันก็มีแต่แบบอเมริกาเราจะออกแบบอเมริกาหรืออังกฤษ แต่เอาเถอะค่ะ ยังไงก็ไปได้ ยังไงฝรั่งก็รู้เรื่องจะ apple หรือจะ apple ก็ได้ โอเคนะคะ นะคะอ่า is แต่รู้ที่ครูครูอยากเอาหมุนครูอยากให้ได้ก็คือโครงสร้างว่าเวลาเราจะตอบ what is this what is it is a marker what is this uh, is uh, is the paper <laughs> toilet paper หรอคะหรือ paper คุณบางทีหาอันนี้ลบยากไม่ค่อยออกก็ใช้ตัวนี้ช่วยลบเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบนี้นะคะ is a what is this is a chair เก้าอี้ what is this is a a pencil นี่คือดินสอ what is this is a box นี่คือกล่อง what is this is a อะไรอ่ะ เอาเป็นว่า is a อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แบบนี้โครงสร้างแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าวันนี้น่าจะได้ได้ประโยชน์นะคะ ถ้าใครติดตามเรียนภาษาอังกฤษกับครูองุ่นอยู่นะคะใน YouTube ของครูองุ่นนะคะ เริ่มมีคลิปเยอะขึ้นแล้วนะคะ ครูองุ่นสอนฟรีเลยนะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกคนทำได้นะคะ มันอยู่ที่ใจของเรา ถ้าใจเราพร้อมใจเราพยายาม เราอยากได้จริง เราทำได้ค่ะ ทุกคนทำได้ ครูองุ่นเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน ภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ อยากให้ลองมาฝึกดูค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หรือใครตามทางช่อง YouTube อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะนะคะ จะได้เจอกันทุกคลิปนะคะ แล้วเจอกันค่ะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ